ไล่ใหม่
นักรบอ่ะเข้าใจครับครูไปสอนให้คนเป็นนักรบ เพราะฉะนั้นถ้าครูไม่ใช่นักรบ จะไปสอนให้เป็นนักรบยาก แต่ที่มันยากเพราะไม่พยายามจะทำความเข้าใจ และไม่พยายามทำอะไรที่มันเป็นขั้นเป็นตอน
คนที่สองหัวหน้าชุดยิงกอ
ครับหัวหน้าชุดกอครับ
คนที่สามหัวหน้าชุดยิงขอ
ครับหัวหน้ายิงขอ
ครับ ส่วนที่หนึ่งจุด1 บกมีผู้บังคับหมู่ และผู้บังคับหมู่นะครับว่าจะต้องใช้ใครเพิ่มเติมหรือจะพิจารณาให้ใครได้รับตำแหน่ง
ปรับรูปขบวนครับปรับรูปขบวนเพื่อทำการเคลื่อนที่ต่อไปครับ
ขบวน
ขอเชิญนะครับ หมู่ท่านต่อไปครับ
แล้วมันจะเป็นอัตโนมัติแต่ของเรามันไม่ฝึกตลอดมันถึง ไอ้เหี้ยทำไงวะ เอาจริงไอ้ของมันที่ใช้
หมายแล้วนะครับ ทำการระวังป้องกันเป็นระบบเข็มนาฬิกานะครับ โดยปืนเล็กกลชุดยิงกอจะอยู่ที่ 12 นาฬิกาแล้ว จากนั้นผบ.หมู่จะทำการให้ก๊อตว่านะครับก่อนออกจาก จุดนัดพบหน้าที่หมายนะครับ
ออเธอร์ไปกับใคร
อาเธอร์
อาเธอร์ ไปกับใคร
T O ไปต่อไป
T time เวลา
T time ภาษาอังกฤษ เปิดดูไลน์กันแล้ว เปิดดูไลน์กันแล้วเฮ้ยครูต้องรู้นะ ต้องติดคือเวลาเราสอนเขาเนี่ย จะต้องอธิบายนะจะต้องอธิบายว่า บุคคลเนี่ยทำไมถึงต้องทิ้งให้สองคน มีกำลังฝ่ายเรา ทำนะครับแล้วโอกาสที่มันจะฝึกครั้งน้อย
ใจกับผบ.หมู่ไว้นะครับ ทั้ง ว่ากำลังพลได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าหรือว่าเราทำการเปลี่ยน
ประกบหน้าผมระวังด้วย ทราบไม่เป้า ลงไป เติม
อย่างมันจริงมันเพิ่มมาจากหลักการ ของสวไม่ใช่มีที เพิ่มมาจากเหตุการณ์ เพื่อเป็นเครื่องมือในการนำหน่วยเพื่อให้บรรลุ ภารกิจที่รับมอบหมายครับ หนึ่ง รับภารกิจ ครับ ที่จุดทั้ง3 ที เทเลน กรุงเทพสำคัญ จากที่นานเรื่อง ของที่มีในยุทธการอยู่แล้ว ต่อไป ดี เพี้ยนไปจาก หลักการแล้ว เข้าใจ เนี่ยเราพอไปเพิ่มแล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย เข้าใจคำว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยทีนี้พอเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยก่อนเปิด1 2 3 4 5เขียนให้ได้อย่างนั้นไปก่อน แต่จริงเขาระบุไว้อยู่แล้วถูกต้องไหม สถานการณ์มีภารกิจมีเวลาที่ต้อง